สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือน 6 2565 นะครับ ผมก็ได้เป็นตัวแทนของพี่นิ่มโกบอสนะครับเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดวังขนายนะครับ ก็ พอดีทางน้องทีได้ร้องขอไปทางเขตตอนนี้เราอยู่ที่จอมทอง 13 นะครับ ซึ่งแม่ก็เดินไม่ไหวนะฮะแต่ที่สำคัญคือ บ้านหลังนี้มี 4 คน มีน้องที ร่างกายสมบูรณ์สุด แล้วก็จะมี
ว่ากำลัง
พี่ชายของน้องที
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
เดินแล้วล้มค่ะ
กระดูก
แล้วก็มีน้องฮะ
เป็นพี่คนกลาง
เป็นพี่คนกลางน้องพีอีก ซึ่ง
ร้องไห้เลยค่ะร้องไห้
ก็ถือว่า
อืม
น่าสงสารนะครับแล้วทางบ้านรู้สึกว่าขายของชำแล้วก็รับจ้างซักเสื้อผ้าใช่ไหม
อยากลำบากอยากเสื้อผ้า
ครับคุณแม่เป็นไงได้รถเข็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นไงแม่
โอ้ยดีใจมากค่ะ
เอ่ย ครับ
เออร้องไม่ต้องร้อง
ถามน้องความรู้สึกน้องพีหน่อย มีความรู้สึกไงบ้างที่วันนี้ขอรถวีลแชร์ไปเมื่อวาน
ขอน้องไปขอไป
ขอบคุณมากครับผม
จะได้พาแม่ไปนะ
ที่ ได้ครับจะได้พาแม่ไปหาซื้อของกินมา
ครับก็เดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ ทางของน้องพีไว้เผื่อมีใครอยากจะ
จ้ะ
ร่วมทำบุญหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือน้องพีเพราะว่าครอบครัวนี้ถือว่า น่าสงสารนะครับแต่ก็ยังสู้ชีวิตอยู่นะครับครับผม พี่เกมนะครับ
ต้องขอบพระคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับจาก
จ้ะ
สองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับและต้องขอบพระคุณนะครับพี่หนุนนะครับที่เปลี่ยนล้อนะครับ
ขอบคุณจ้ะ จ้ะขอให้รวยๆ
นี่ ยางใหม่มาให้นะครับหนึ่งคู่นะครับวันนี้เราได้ใช้แล้วนะพี่หนุนนะครับขอบพระคุณนะครับทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
หนูก็ลำบากมาตั้งนานแล้วพี่
สวัสดีครับ